คุณผู้ชมครับปิดท้ายเบรกนี้นะครับช่วยกันดูหน่อยครับนี่แสงอะไรที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับกล้องวงจรปิดจับภาพแสงประหลาดโผล่หน้าโรงงาน นี่ฮะ อ๋อมาเป็นดวงกลมๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ อยู่ที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่ง ช่วง 3:30 แล้วแสงก็หายไปตอน 6:30 ทีนี้อย่างนี้นะฮะโรงงานนี้เป็นโรงพิมพ์อยู่ที่บึงสามพันเพชรบูรณ์ ผู้ที่เห็นแสงเนี้ยเขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าตอนไปเห็นเนี่ยคือมองจากกล้องมือถือซึ่งมันเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดมันเห็นแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอีกต้องมามองผ่านกล้องวงจรปิดหรือมือถือเท่านั้น เนี่ยฮะ ชาวบ้านรวมไปถึงเจ้าของโรงพิมพ์เชื่อว่านี่คือบารมีของหลวงพ่อพัฒน์เพราะเป็นวัตถุมงคลที่เช่าบูชามาและเคารพนับถือ พอไปให้พระครูซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทรัพย์สมอทอดเจ้าคณะอำเภอบึงสามพันดูก็ยังเชื่ออีกเหมือนกันว่าเป็นบารมีหลวงพ่อพัฒน์ แต่เอ๊ะฝุ่นหรือเปล่า ฝุ่นติดที่วงจรปิดหรือเปล่า
หมายถึงติดอยู่ตรงเลนส์ของกล้องใช่ไหมคะ
หรือเปล่าครับหรือยังไง
ก่อนหน้านี้มันเคยมีเคสที่เป็นแมลงอ่ะพี่ไก่ก็ตอนนั้นเป็นดวงไฟประหลาดเหมือนกันแต่เป็นแมลงที่ไปอยู่ตรง
ตรงกล้อง
เลนส์กล้องเหมือนกัน
อันนี้มันก็จะคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจ อ้าว 7:35 น.เรื่องเล่าเช้านี้พักกันสักครู่ค่ะ